สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ อันนี้ก็อีกท่าเรือหนึ่งค่ะ ของอีกเมืองหนึ่งนะจ๊ะเด้อ อันนี้มันเป็นอันท่าเรือน้อยค่ะ ท่าเรือน้อย แต่ว่ามันสิ เอ้ยว่ามันเป็นตางามตาอยู่ค่ะ เมืองโบสถ์ ตึกเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่นำใจกลางเมืองเลยค่ะนี่